โปรโมชั่นดอกเบี้ย 1.99% เท่านั้นเองสำหรับคันข้างๆของไอรีนนี่นะคะ ผู้ชายขับก็หล่อผู้หญิงขับก็เฟี้ยวอ่ะบอกงี้เลยนะคะ เป็นรถที่แบบเป็นวัยรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆทำความสะอาดง่ายไม่ร้อนด้วยไม่รูระบายอากาศด้วยนะคะ ดีไซน์เบาะถือว่าดีเยี่ยมเอาไปเลย 10 10 ส่วนตัวนะ 699,000 นะคะ อย่างที่บอกไปราคานี้ไอรีนไม่ขายไม่ขายฉันไม่ขายราคานี้อันนี้อัตรารอบต้น โอ้โคตรแรงนะคะ ฉันชอบมันซิ่งมากแกดูดิ แป๊บเดียวเองอะพุ่งมาก โอ้โห สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไอรีนรีวิวอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะไอรีนมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คือโปรโมชั่นดอกเบี้ย 1.99% เท่านั้นเองสำหรับคันข้างๆของไอรีนนี่นะคะ เป็น Honda Civic 1.8 EL หรือ Civic FC คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ ก่อนตัวเปลี่ยนเป็นโฉม Minor Change นะ เดี๋ยวไอรีนพามาชมออปชั่นคร่าวๆกันนะคะ มาสำหรับด้านหน้านะคะนี่เลยได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกและไฟ Daytime Running Light ด้วย โลโก้นะคะ ด้านหน้าเป็นโครเมียมคาดอย่างนี้นะคะ เป็นโลโก้ H Honda ตัวใหญ่ ๆ นะคะ จะบอกว่าสวยมากๆเลยนะสำหรับคันนี้และที่สำคัญได้เป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย 1.99 นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคันนี้นะคะได้รับการันตีนะคะ จากบริษัทฟิกแมนที่รับประกันเรื่องเครื่องเกียร์กล่อง ECU ก็คือผ่านการตรวจสภาพมาแล้ว ทั้งหมด 200 กว่ารายการเลยจะบอกว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าระบบรถคันนี้จะมีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าได้การันตีจากฟิกแมนแล้วนะคะไล่กันมานะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวของน้องนี่ก็คือน้อง ไฟเลี้ยวของเขา <laughs> อยู่ตรงกระจกมองข้างเป็น LED แบบนี้เลย สวยงามนะคะ Civic FC เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นรถเก๋งซีดานที่วัยรุ่นนิยมอ่ะอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ และยิ่งเป็นสีแดงๆเนี่ยเหมาะกับแบบโอ้ยสาวเปรี้ยวสาวแซ่บอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น keyless แล้วนะคะ มือจับเป็น keyless นะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้เลย เปิดให้ดู นี่นะคะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวพาวนรอบคันก่อน แล้วก็คันนี้นะคะจะได้เป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 215 นะคะ 55 R16 นะคะ แล้วก็เป็นยางสัปดาห์ที่ 34 ปี 2021 ก็ ตัวยางเนี่ยยังใช้ได้อีกแบบหลายปีอยู่นะ ก็ยังนานๆเลยนะคะ ดอกยางก็ยังเหลือก็ยังประหยัดค่ายางไปได้อีกเยอะนะคะ แล้วก็นี่นะคะสัญลักษณ์ของ EL ปี 2018 นะคะ ในรุ่นก่อนเปลี่ยนโฉมล้อแม็กลายของเขาจะเป็นล้ออลลอยนะคะ สีเทาตัดดำแบบนี้เลยเนี่ยค่ะโลโก้ Honda แบบนี้นะคะป่าไล่กันต่อเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ แล้วก็จุดเด่นของ Civic FC เนี่ยไฟท้ายเลยที่เป็นเอกลักษณ์รูปตัว C โค้งๆอย่างนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ดูนิดนึง มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 2 จุดและกล้องมองหลัง ใครที่ขับรถไม่เก่ง ขับรถไม่ชำนาญหรืออาจจะแบบถอยจอดไม่ถนัดในเมืองนะคะแล้วก็มีกล้องมองหลังช่วยนะ ก็สามารถช่วยได้เหมือนกันเวลาถอยในที่แบบบางทีเรามองไม่เห็นด้านหลังนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันดีกว่า นี่เพจเผิดยังอยู่ครบนะ Civic นี่เห็นไหม iVTEC อะไรยังอยู่ครบหมดนะคะ นี่ค่ะที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็สามารถใส่ของได้พอสมควรเลยนะคะ ก็กว้างอยู่นะ พูดถึงอะ่ะ ต้องลงไปนอนอีกไหม ไม่ต้องละมั้ง <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนิดนึงสำหรับคันนี้นะคะ หลุมเดิมนะ แล้วก็มียางอะไหล่แล้วก็แม่แรงนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ ยังอยู่ครบหมดนะคะ ก็สามารถใช้ได้ นี่เลยแม่แรงยังใหม่อยู่เลยอะโอเคนี่ค่ะ หลุมเดิมเลย นี่รอยเม็ดอ่างอยู่ครบเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวไล่ดูรอบคันกันก่อน นี่เลยสวยนะ ส่วนตัวไอรินชอบดีไซน์เส้นสายของไฟท้ายของเขาที่เป็นรูปตัว C โค้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะ เป็นเหมือนไฟสะท้อนอ่ะไล่มาแล้วก็ที่สำคัญนะคะ น้ำมันคันนี้นะคะ ก็นี่เลยสามารถเติมเบนซินนะคะ ได้ทุกชนิดเลย แก๊สโซฮอล์ E10 E20 E85 91 อะไรเติมได้หมดเลยก็ประหยัดไปอีก โอเค ไล่มาเดี๋ยวมาดูประตูฝั่งนี้กันบ้าง ให้ดูแผ่นเพจกันนิดนึงนะคะ แผ่นเพจของเขาอยู่ทางด้านนี้ยังอยู่ครบนะ นี่เลย Honda Automobile Thailand รหัสตัวถังรหัสเครื่องยนต์นะ R18Z นะคะ ยังอยู่ครบอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวนะคะไอรีนพาไปชมหน้าห้องเครื่องยนต์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปชมในห้องโดยสารไปค่ะ นี่นะคะ สภาพห้องเครื่องยนต์นี่เลย ยังสะอาดเอี่ยมอ่องอรไทยใหม่ ๆ แบบนี้อยู่เลยนะคะ marking color ที่ออกจากโรงงานก็ยังอยู่นะ เนี่ยคือรอย marking color นะคะ ที่ออกจากโรงงานตามจุดต่างๆ เนี่ยเขาจะแต้มออกมานะคะ จากโรงงาน เครื่องยนต์อาจจะยังร้อนอยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 16 วาล์วอยู่ที่ 1,799 ซีซี 141 แรงม้า แล้วก็จับคู่กับเกียร์ CVT ด้วยนะคะ ก็แรงมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูแบบตอน test drive กันนะคะ ว่าการขับขี่เป็นยังไง แต่จะบอกว่าแรงส่วนตัวชอบเลย Civic FC นี่คือแบบผู้ชายขับก็หล่อผู้หญิงขับก็เฟี้ยวอ่ะ บอกงี้เลยนะคะ เป็นรถที่แบบเป็นวัยรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆเลย แล้วที่สำคัญโปรโมชั่นดอกเบี้ยแค่ 1.99% นะคะ เท่านั้นต้องมาซื้อกับไอรีนนะคะ ต้องมาออกกับไอรีนนะคะ อาชีพอะไรก็มาคุยกัน เดี๋ยวนะคะไอรีนพาไปชมภายในห้องโดยสารกันก่อนนะคะ ไปค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะไอรีนก็อยู่ภายในห้องโดยสารของ Honda Civic FC สีแดงคันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะมาชมสภาพโดยรวมกันก่อนนะคะ ก็ให้ดูสภาพเบาะเบอะนะคะ หลังคา ดูหลังคา ต้องปีนไปไหมไม่ต้องนะคะหยอกเล่นนะคะ ก็เนี่ยสักการะที่คลุมหลังคาเนี่ยยังใหม่ๆนะคะ ยังไม่มีร่องรอยการลงยันต์อักขระใด ๆนะคะ ไม่ใช่แทงสนุกสักราชคนละสักราชกันแท่นไม่ใช่แหละโอเคนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็พลาสติกเดิมเขาน่าจะแกะแล้วแหละ แต่ว่าเขาหุ้มมาไว้เพื่อแบบว่าไม่เขาเรียกอะไรไม่สกปรกอาจจะแบบไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่นะคะ ก็แกะได้นะใหม่อยู่เลยเนี่ย จะบอกว่าใหม่ทั้งสองข้างเลย นี่นะคะกระจกแต่งหน้าก็เปิดแต่งหน้าเสริมสวยทาปากทาลิปทารุดอะไรก็ทากันไป โอเคนะคะเดี๋ยวมาดูแดชบอร์ดนะคะ ก็ถือว่าสภาพเนี่ย 90% เลยนะคะ ใหม่มากอีก 10% มันก็ถือว่าใช้ไปแล้วละกัน พวงมาลัยใหม่มากอ่ะพวงมาลัยอันนี้ชอบนะ เพราะว่ามันเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังและที่สำคัญเนี่ยแทบจะไม่มีรอยถลอกฉีกขาดหรือใช้งานเลยให้ดู คือใหม่ถือว่าเป็นคนขับรถถนอมมากเลยเจ้าของเดิมนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีรอยถลุงถลอกถลึกอะไรเลย เดี๋ยวเรามาไล่ดูออปชั่นกันบ้างดูสภาพไปแล้วนะคะ สภาพเอาไปเลย 90% อีก 10% ถือว่ามีร่องรอยการใช้งานมาบ้างเป็นธรรมดาของรถมือสองนะคะ แต่ถือว่าคุ้มกว่าซื้อป้ายแดงแน่นอนเพราะว่าประหยัดไปได้เกือบ 300,000 สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 140,441 กิโลเมตรเท่านั้น งวดนี้ซื้อไปเลย 441 หยอกเล่นนะคะ <laughs> ไม่ดีนะคะ เล่นหวยแต่ว่าเล่นลอตเตอรี่ก็เล่นได้นะ ภาษีเข้ารัฐบาลค่ะ
เกิดออกจริงเหรอพี่
โอเค เราจะไม่พูดเรื่องนี้นะคะ โอเค ไปต่อนะคะสำหรับออปชันคันนี้นะคะ ได้เป็นระบบ push start นะคะ อยู่ทางด้านนี้นะ กุญแจเป็น keyless แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญออปชันหนึ่งที่นินชอบก็คือ เราสามารถสตาร์ทรถเปิดแอร์ได้จากด้านนอกนะคะ สมมุติในกรณีที่เราจอดรถตากแดดไว้ไอรีนอาจจะลงแบบไปตลาดใช่ไหมอ่ะลงไปช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งเดินขึ้นมาโอ้โหรถร้อนเมี่ยมก็สามารถอยู่ข้างนอกนะคะ ก็กดเนี่ยสตาร์ทรถนะคะ จากปุ่มนี้กดค้างนะเขาก็จะสตาร์ทด้านนอกให้นะคะ แล้วก็จะเปิดแอร์ทำการอัตโนมัติห้องโดยสารก็จะเย็นฉ่ำสบายใจ แต่ไม่ต้องกลัวนะ ถึงแม้เราจะสตาร์ทรถติดเครื่องนะคะ รถยังล็อกอยู่ไม่มีใครสามารถขับของเราไปไหนได้นะ อ่ะโอเค นี่เลยด้านข้างก็เป็นกระจกปรับออโต้2บานหน้านะคะ2บานหลังก็ยังเป็นแบบต้องกดขึ้นลงจะไม่ออโต้แบบนี้นะให้ดูนิดนึงเปิดแล้วก็กระจกพับปรับไฟฟ้าได้ไปออกไปโอเคนะคะ เอาขึ้นก่อน นี่เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยใหม่มากรอยเย็บดีมากเฮ้ย Civic FC เขาออกแบบพวงมาลัยมาดีนะ ถนัดมือมากเลยอะแล้วก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้ด้วยเห็นไหม รับสายโทรเข้าโทรออก มี cruise control ด้วย สมมติขับทางไกลใช่ไหม เวลาเราวิ่งทางไกลต้องการล็อกความเร็ว สมมติต้องการล็อกความเร็วที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เราก็ตั้งเซตปุ๊บกด cruise control เซตปุ๊บปล่อยคันเร่ง โอ้โห แค่ประคองพวงมาลัยสบายใจนะคะ แตะเบรกปุ๊บ cruise control หยุดทำงานอัตโนมัติเลย ดีมากๆเลยสำหรับคันนี้ Full Option อ่ะเพราะมันท็อปสุดสำหรับ FC นะคะ Full Option เป็นเลยไล่มานะคะสำหรับอันนี้นะคะ ก็เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ อย่างที่บอกสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่น เลยนะคะรองรับ Apple CarPlay นะคะ มีโทรศัพท์มีการเชื่อมต่อต่างๆนะคะแอปพลิเคชันต่างๆ FM AM อะไรฟังได้หมดและที่สำคัญนะคะ พวกระบบ Air อะไรเงี้ยก็สามารถ เนี่ยเดี๋ยวกดให้ดู กดใช้ touch screen ได้ด้วยก็คือเก๋ไก่สไลเดอร์อ่ะปรับเป็นไงปรับเป่าหน้าเป่าตา เป่าขาเป่าแขนเป่าอะไรก็เป่าไปนะคะ เพิ่มแรงลมเบาแรงลมก็กดได้จากตรงนี้ได้เลย ดีนะลินชอบอันนี้นะคะ หรือถ้าใครนะคะยังชอบเป็นระบบ manual ก็สามารถปรับตรงนี้ได้แอร์เขาเป็นระบบ auto แล้วนะคะ ก็สามารถเนี่ยเห็นไหมปรับที่มือนะคะได้เลย เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลยนะคะ โอเค ไล่มาด้านล่างกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนช่องวางนะ ก็สามารถอาจจะวางโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไว้ก็ได้นะคะ โอเค ไล่มาเกียร์เป็นแบบแถวตรง แถวตรง ทั้งหมดแถวตรงไม่ใช่นะคะ <laughs> โอเค นี่เลย ก็เป็นแถวตรงยาวแบบนี้เลย เป็นเกียร์ CVT นะคะบางคนรู้ยังไอ้ตรงนี้คืออะไร บางคนยังไม่รู้ใช่ไหมยังไม่รู้เดี๋ยวไอรินจะบอกก็ได้สำหรับคนที่รู้แล้วก็เลื่อนผ่านนะคะ อย่าไปฟังเพราะว่าพูดมาก แต่ถ้ายังไม่รู้ก็แวะฟังกันนะคะ ก็ในกรณีที่เราจอดรถซ้อนคันใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องการให้รถเนี่ยมันอยู่ในเกียร์ว่างที่เพื่อนอาจจะเข็นรถเราไปไหนมาไหนได้นะคะ ก็สามารถดึงมาเกียร์ N ถ้าดึงมาเกียร์ N ดับเครื่องอะไรรถจะไม่ล็อกใช่ไหมเราก็ต้องนะคะทำการถอดมันออกมาถอดออกแล้วโอเค หน้าตากุญแจมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะคะแล้วก็เสียบลงไปแบบนี้ เอือ แล้วก็ดัน สมมติดันปุ๊บสมมติดับเครื่องถ้าดับเครื่องมันจะขยับเกียร์ลงไม่ได้นะคะก็เข้าเกียร์ P แล้วก็เสียบกุญแจลงแล้วก็ดึงมันลงมาแล้วก็ดับเครื่องนะคะได้เลยก็จะอยู่ในเกียร์ว่างนะคะหรือในกรณีฉุกเฉินก็เอาไปไขประตูข้างนอกให้มันมีรูกุญแจได้นะอันนี้นะคะแต่ว่ากุญแจเนี่ยอย่างที่บอกเขาเป็นระบบ smart key นะ เป็น keyless แล้วก็ไฮโซโกเก๋ขอเสียบก่อน นะคะเบรกนะคะเป็นแบบเบรกโฮนะคะเบรกโฮคืออะไรรู้ยังสำหรับเบรกโฮในกรณีที่เราเข้าเกียร์ D ติดไฟแดงขี้เกียจเหยียบเบรกเลยหรือขี้เกียจเปลี่ยนเป็นเกียร์ N เงี้ย กดเบรกโฮขึ้นเบรกโฮนะคะปล่อย เดี๋ยวนะมันต้องขับรถแล้วก็คาดเข็มขัดด้วยอันนี้เราไม่ได้ขับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำให้ดู แล้วปล่อยเบรกนะคะมันก็จะเขาเรียกอะไรเหมือนเบรกให้อัตโนมัตินะคะแล้วถ้าเราแตะคันเร่งเบรกโฮก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติเหมือนกันนะคะก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ในเมืองเช่นสมมติว่าเราติดไฟแดงบ่อยๆเงี้ยมันขี้เกียจจริงๆนะบางทีแบบอ๋อเดี๋ยวเลื่อนอีกแล้วต้องแตะเบรกแล้วมันน่าเบื่อก็แค่กดแล้วก็เอาขาออกเราแตะคันเร่งแตะคันเร่งเบรกโฮหยุดทำงานอัตโนมัติเลยนะคะแล้วก็เบรกนะคะเป็นเบรกมือไฟฟ้านี่เลย นี่เห็นไหมพอขึ้นแตะเบรกมันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ โอเคเอาออก โอเค เห็นไหมคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวไล่กันต่อมีโหมด Econ ด้วยนะโหมด Econ ก็คือแบบนี่นะขึ้นหน้าจอ Econ on เดี๋ยวเอาใหม่ Econ Off Econ On Econ On คืออะไร Econ On ก็คือเป็นโหมดนะคะ ประหยัดพลังงานรักโลกนะคะ ก็ควันที่ออกจากท่อไอเสียเรานะคะ ก็จะเป็นออกผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาได้ในปริมาณที่น้อย แต่ว่าในระบบการขับขี่เครื่องยนต์ของเราก็อาจจะแบบเขาเรียกอะไรประหยัดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะอืดขึ้นหน่อยนะคะ แต่ว่ารักโลกรักโลกรักน้ำมันรักตังในกระเป๋าเราด้วยนะคะโอเคไปกันต่อ นะมีช่องวางแก้วตรงนี้1ช่องนะคะ พักแขนเป็นแบบนี้สามารถ เปิดได้แบบนี้เลยนะคะ มีที่เสียบ USB 1ช่องนะคะ แล้วก็อาจจะแบบเอามันกลับมานะคะ วางแก้วตรงนี้ได้อีก1แก้วนะคะ แล้วก็อันนี้สามารถเลื่อนแบบนี้ได้ เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนไปเหงามีอะไรทำกลัวขับรถหลับในก็เลื่อนมันไปนะคะหยอกเล่นหยอกอีกแล้วทำไมหยอกเก่งโอเค แล้วก็จุดเด่นของคันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเบาะนะคะ เบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า8ทิศทางเลย8ทิศทางนะคะเดี๋ยวปรับให้ดูอันนี้ถอยหลังนะ เดินหน้า คือดีอ่ะ ยกขึ้น ยกลง นะคะ พับเข้า พับเข้า นะคะพับออกโอเคเห็นไหมปรับได้8ทิศทางแล้วก็คือมันดีต่อเวลาเราขับขี่ใช่ไหมมือเนี่ยมือจับพวงมาลัยใช่ไหมก็มือก็คือเลื่อนปรับได้เลย เนี่ยดีมากนะคะ ส่วนตัวอันนี้ไอรีนเป็น option ที่รีนชอบ แล้วก็ เบาะ Civic FC ออกมาโอบอุ้มสรีระดีแบบมากๆเลยลินว่าขับทางไกลไม่เมื่อยเลยนะคะ เนี่ยเบาะเนี่ยปีกเบาะเนี่ยมันโอบอุ้มตัวเราเห็นไหม โอ้ยกินอะไรไม่ใช่ <laughs> โอเค นี่นะคะ ปีกเบาะมันโอบอุ้มตัวเราแล้วก็มีรูระบายอากาศก็คือไม่ร้อนถึงแม้จะเป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่ายไม่ร้อนด้วยมีรูระบายอากาศด้วยนะคะ ดีไซน์เบาะถือว่าดีเยี่ยมเอาไปเลย10 10ส่วนตัวนะ เดี๋ยวรีนพาไปนั่งด้านหลังกันบ้างนะคะ ก่อนที่จะไป test drive นะ ไปค่ะ โอเค เราอยู่ภายในห้องโดยสารตอนหลังกันแล้วนะคะ จะพูดกันแบบนี้ทำไม โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็เป็นเบาะหนังไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็เบาะหนังนะคะ สภาพโดยรวม ก็ยังใหม่อยู่นะ ไม่มีร่องแต่ว่าเขาเป็นเบาะที่ใช้งานจริงอะมีร่องรอยการนั่ง โอเค ใช้งานจริงแต่ว่าโดยสภาพเอาไปเลยเบาะก็คือเบาะด้านหลังเอาไป 85% แล้วกัน 15% ถือว่าใช้งานแต่ไม่มีขาด ไม่มีฉีกสะอาดกลิ่นใหม่นะคะ ยังอยู่เข็มขัดนิรภัยมีครบทั้ง 3 จุดนะคะ ด้านนี้มีที่พักแขนแล้วก็มีช่องวางแก้ว 2 ช่องก็ใช้งานได้จริงพอการใช้งาน นะคะ โอเคและที่สำคัญนี่เลย ให้ดูราคากันก่อน 699,000 นะคะ อย่างที่บอกไปราคานี้ไอรีนไม่ขายนะคะ ถ้าดูจากคลิปนี้นะคะ ไอรีนเฉลยราคาท้ายคลิปนะ เดี๋ยวไปฟังราคากันแต่ว่าราคาเนี้ยไม่ขายแน่นอนนะคะ 699 ดูเลย ไม่ขายฉันไม่ขายราคานี้ ขายทำไมนะคะ โอเค เดี๋ยวนะคะไอรีนพาไป test drive ก่อนนะ ก่อนไปสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นท้ายคลิปไปค่ะเดี๋ยวเราไป test drive กัน แล้วก็ถ้าสมมติใครอยู่ต่างจังหวัดนะ ไม่สะดวกเดินทางมาสามารถชมรถผ่านคลิปแบบนี้นะคะ หรือถ้าอยู่ไม่ไกลอย่างชลบุรี อย่างเพชรบุรี สระบุรี อะไรบุรีบุรีทั้งหลายแบบใกล้ๆละแวกกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยไอรีนสามารถขับรถไปให้ชมตัวจริงได้นะ แล้วก็ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ส่งมอบรถทั่วประเทศบิ๊กคาร์ของเรามีรถสไลด์เป็นของตัวเองไม่ต้องกังวลรถถึงมือท่านถึงหน้าบ้านท่านปลอดภัย 100% อย่างแน่นอน โอเคกลับเข้าเรื่องนะคะป่า test drive กัน เดี๋ยวเหยียบให้ดู อันนี้แกดีนะคะ อันนี้อัตรารอบต้น โอ้โคตรแรงนะคะ ฉันชอบมันซิ่งมากแกดูดิ แป๊บเดียวเองอะพุ่งมาก โอ้โห ใครสายซิ่งอะชอบแน่นอนอะแรงจริง เข้ามาทดลองขับกันก็ได้นะคะ ตัวจริงช่วงล่างดีมาก พวงมาลัยศูนย์ดีมากเนี่ยปล่อยมือขับได้เลย เห็นไหมศูนย์ดีมากสำหรับคันนี้พวงมาลัยนิ่งนะคะ ไม่หนักไม่เบาก็คือ พอดีกับตัวรถแหละ แล้วก็ที่สำคัญสมรรถนะช่วงล่างดีแบบดีมากเวอร์ดีมากแม่ จริงอันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงนะ เพราะว่าขับเองอยู่ ดูเบรกอ่ะเดี๋ยวเบรกให้ดู อยู่ไม่ล็อกแบบตึบๆด้วยนะ เบรกดีด้วย หรือถึงแม้ไม่ใช่ชอบคันนี้นะคะบิ๊กคาร์เราเนี่ยมีรถหลาย segment ให้เลือกเลยมากกว่า 200 คันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น SUV Eco Car รถยุโรปนะคะกระบะเก๋งมีหมด D segment City Car มีหมดนะคะ เรามีรถเยอะจริงๆ ลองเข้ามาชมตัวจริงกันก่อนก็ได้นะคะสำหรับคันนี้ไม่มีอะไรจะติเลยดีมาก แล้วก็อ้ออีกอย่างหนึ่งที่แถมลืมบอกนะคะสำหรับคันนี้นะ มีลำโพง tweeter นะคะ แยกเสียงแหลมนะคะออกนะคะ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ที่สำคัญเสียงเบสดีมาก อยากเปิดให้ฟังมากเลยอะแต่มันจะติดลิขสิทธิ์ไหม <laughs> อยากเปิดเครื่องเสียงให้ฟังมากเครื่องเสียงดีมากสำหรับ Honda Civic คันนี้ อันนี้ไม่ได้อวยนะ ฟังแล้วชอบเพราะมีการแยกเสียงดีนะคะลำโพงทำดีแบบดีมากเลย ไม่ผิดหวังสำหรับ Honda Civic คันนี้แน่นอนนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวไอริก็ฝากไว้ด้วย test drive อย่างที่บอกไม่มีอะไรติเลยดีทุกอย่างดีทุกตรงดีเกินจริงดีมากแม่เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะเราไปชมราคาและโปรโมชั่นกันหน้ารถเดี๋ยวไปเจอกันหน้ารถไปค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงช่วงท้ายคลิปนะคะ ก็ทวนกันอีกครั้งสำหรับคันข้างๆของไอรีน Honda Civic 1.8 EL ปี 2018 หรือว่า Civic FC นะคะ เป็นตัวท็อปของ Civic FC เลย ท็อปสุดๆ และที่สำคัญได้ดอกเบี้ย 1.99% เท่านั้นเองสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็คันนี้เท่านั้นนะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ผ่อนได้ยาวนานถึง 84 งวดเลย คันนี้นะคะ ราคาเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 14,000 บาทนะคะ แต่บิ๊กคาร์ของเราขายแค่ 689,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ตบมือสิคะรออะไรถูกกว่าป้ายแดงเนี่ยเกือบ 300,000 เลยนะคะ จะบอกว่าคุ้มมากประหยัดมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ให้ดูนะคะ ภายนอกภายในสีเสืออะไรหรือการขับขี่เนี่ยจะบอกว่าสมรรถนะดีเยี่ยมเลยนะคะ ช่วงลงช่วงล่างดีมากสำหรับ Honda Civic ก็ไอรินก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากมาชมตัวจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ที่เต็นท์บิ๊กคาร์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกเลย ถ้ามาจากเส้นเพชรเกษมนะคะ เข้าถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าบางบัวทองเนี่ยเต็นท์บิ๊กคาร์ของเราจะอยู่ตรงสะพานกลับรถเกือกม้าแรกเลยนะคะ ก็จะเห็นป้ายบิ๊กคาร์สีเหลืองๆตัวใหญ่ๆทางด้านซ้ายมือ หรือถ้าใครมาไม่ถูกก็สามารถโทรสอบถามเส้นทางนะคะ กับไอรินเลย ได้ที่เบอร์ 0944969363 นะคะ ติดต่อไอรินได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อยากปรึกษาด้านอาชีพนะคะ เรื่องไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ฉันทำอาชีพนี้นะคะ เงินเดือนเท่านี้ออกรถได้แบบไหนบ้างนะคะ ก็ลองทักมาคุยกันนะคะ ยินดีตอบคำถามทุกอย่างเลย ก็สำหรับค่ะวันนี้นะคะไอรินก็ฝากไว้ด้วยนะคะ พูดจาผิดพลาดประการใดก็ฝากติชมกันไว้ในคลิปด้วยนะคะ อยากรู้ข้อมูลอะไรลองคอมเมนต์นะคะ บอกกันไว้ได้ วันนี้ไอรินก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ